นี่ เดี๋ยวให้ดูกระโหลกนะ นี่กระโหลกมันอ้าปากให้ดูหนึ่งที
นี่ เอาใหม่ดิ
นี่
ไอ้อ้าปากด้วย
ก็สวัสดีกับคนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming นะครับกับผมฟราย
วันนี้อยู่ในกิจกรรม Top Up Booyah Day 99 เพชรนะครับ รับกระเป๋าปีก Booyah ไปเลยสุดเท่พร้อมเอฟเฟกต์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกาถึง 19 พฤศจิกายนนี้นะครับ กระเป๋าสุดเท่อ้าวเตอร์เติมมาแล้วรับเลย สมใส่เลยครับ กระเป๋า Booyah สุดเท่ไปดูหน่อย
นี่ แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้
เลเวล 1เลเวล2เลเวล 3
เลเวล 3 นี่กระเป๋าก็มาได้ใหญ่ครับใหญ่โตมหาลานนะ
โชว์หน่อยโชว์ด้านหลังเลย นี่ สวยไหมสวยไหมเป็นกระโหลกตรงกลางก็มีปีกกระโหลกมงกุฎปีกโหเท่จัดจัด มันเข้ากล้ามทองเตอร์ไม่เข้าชุดนี้หรอก กล้ามทองมา มันเข้ากล้ามทองนี่เห็นไหม ไม่ กระเป๋า Booyah Day top up นะ
ตัวเล็กนะ
ก็กำลังดีอ่ะ เท่จัดอ่ะข้างหน้าปืนนี่ดูให้ดู ข้างหลังกระเป๋าโอ้โหเท่จัดเลยนะ เอาเดี๋ยวไปลงแรงกัน ไปครับ
เฮ้ย เฮ้ยกลัว
หัวแตกไปหนึ่งนะครับ เนี่ยมันบิน
โคตรเท
พอวิ่งแล้วมันพอวิ่งกระโดดแล้วมันกระพือปีกด้วยกระโดดไหมกระโดดไหมนี่กระพือปีกไหม เฮ้ยกระพือปีกกระโดดแล้วก็มันกระพือปีกนี่ เท่เท่เท่ กระโดดแล้วมันจะกระพือปีก
ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองก็ให้ดูนี่
นี่กระพือปีกด้วยมีเอฟเฟกต์นะ
มันมาหาเราบินเลยอะ
เป็นกระโหลกอยู่ตรงกลางแล้วก็ปีก Booyah สวยอยู่ครับสวยอยู่คุ้มมากแค่ top up 99 เพชรนะครับเพชรไม่เสียด้วย เอาไปใช้อย่างอื่นได้ต่อ
นี่ เดี๋ยวให้ดูกระโหลกนะ นี่กระโหลกมันอ้าปากให้ดูหนึ่งที
นี่ เอาใหม่ดิ
นี่
ไอ้อ้าปากด้วย โอเค เท่อยู่
นี่อ้าปากอย่างนี้โคตรกว่า ถ้าเป็นบอลนะมันต้องไม่ยิงอย่างนี้ ไปเมื่อ เอามัน หัวแตกดิ
โดนหัว
หัวแตก โอ้ตัวไกลเกินมันยิงหัวไม่ถึง บวกกันจนเล่นโซนมาพอดี โอ้เจอคน โอ้ยนี่คนเลยไม่ใช่บอท เพราะคนไม่สามารถตั้งให้หัวได้ เขายิงหลับเลยเขาบอท คงกับตายผู้ชาร์จ พบ
เข้าไปแล้วมั้ง
โอ้โหแล้วหนูกับตาย โอ้
ระวัง
แตก แตกหนึ่งครับ แตกสอง ไอ้ตัวนี้เรา มันตายไม่ได้ตอนเกมไม่ใช่หรอ แตกสามครับ หัวแตก หัวแตกเอ้ย
ยิงหลัง
เฮ้ย อันนี้คนอันนี้คน
เออ
นี่ไงหัวแตกไปนะ หัวแตก โดนได้บูย่าเป็นของดีนี่ ข้างหลังมีบูย่า นี่มันต้องแรงบวกฟรีๆ55ยังดีมันตายแล้วของวันด้วย
กี่แต้ม หนึ่งดาวฟรีๆหนึ่งดาวฟรีๆสบายไป
ฮะ นี่ครับ26คิว damage 5,675
โอเค
โอ้โหทำไมทำภารกิจง่ายขนาดนี้
อาหารให้ดูกระเป๋า
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
กระเป๋า Booyah Day ครับ
นะครับ
กับภารกิจยิงบอท
ยิงบอทตายบอท
วันแรกของวันนะครับ1ดาวชิวๆไปนะครับถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ